สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> มานับอีกนะ <laughs> ลองนับอันนี้ยอดใหม่เลยรู้สึกจะมีสองยอดยอดเล็กกับยอดใหญ่มานับดูนะคะ ว่าได้กี่ใบนะคะ ตามไปนับกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้ดูต้นก่อน เนี่ยค่ะ ต้นนี้นับสองรอบแล้ว ตั้งแต่เขามีดอกเนี่ย หวยออกจริงค่ะเนี่ยเขามีดอกอยู่นะคะ ดอกยังค้างอยู่หนึ่ง แล้วก็ดอกที่สองนี่ค่ะ ที่เราว่าเขาม้วนอ่ะ เป็นเลขเก้าหรือเลขอะไรเนี่ย เนี่ย น่าจะขยายพันธุ์ได้นะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกิ่งใหม่นะคะ กิ่งใหม่มีแค่สองกิ่งค่ะ ที่ที่เรายังไม่ได้นับคือกิ่งน้อยนี้นะคะ มองมองสะท้อนแสงนิดนึง เนี่ยกิ่งน้อยนี้ยังไม่ได้นับ กับกิ่งนี้นะคะ ที่ที่เรายังไม่ได้นับกิ่งใหม่เอี่ยมเลยอันนี้ค่ะ เนี่ยใหม่เอี่ยมเลยพี่เราขี้ใบดูแล้วค่ะ เราต้องการนับง่ายเอี่ยมเลยอันนี้
กิ่งใหม่ค่ะกิ่งใหม่
เนี่ย เนี่ยใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ใบเขียวปัดเลย ให้โชคนะคะเฮงๆนับเลย นะคะ นับเลยนะคะ ดูก่อนเลยโคนไม่ได้หักไม่ได้บิอะไรเลยนะคะ สองนะคะนี่สองใบนะสี่นะคะ หก แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด เอ็ดนะคะ สิบสอง สิบสาม โอ้โอ้โอ้ สิบ สิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า เอ๊ะนับยังไงนี่เอาใหม่นะอันนี้เอาใหม่ ด้านนี้เอาใหม่นะคะขออภัยจริงๆขออภัยเพื่อนๆสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เอ่อ สิบ สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี่ยอดมันมีอันเดียวนะคะสิบแปด สิบเก้า คือมียี่สิบได้นี่ ยี่สิบได้อันนี้นี่ได้ยี่สิบนะคะ ใหม่เอี่ยมเลยอันนี้ใหม่เอี่ยมนะคะเพื่อนๆเฮงๆปังๆค่ะออกดอกให้โชคค่ะ โอ้ยอดยอดน้อยอีกอันหนึ่งค่ะนับด้วย นี่ยังไม่ได้นับค่ะอันน้อยนี้ยอดเล็กนะคะยอดเล็ก
นะคะ
มีสอง สี่ หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอันนี้มีสิบห้าใบนะคะ เฮ้ย นับใหม่ อันนี้ดูนับใหม่นะคะ อีกแล้วเรา สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดใบ อื้อหือ อันนี้สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด ขออภัยเพื่อนๆ สิบเจ็ดใบค่ะ อันนี้ ก็นับได้ สิบเจ็ด กับ ยี่สิบ นะคะ เฮงๆปังๆค่ะ ดอกสองดอกก็ยังมีอยู่นะคะ จะเอา สิบเจ็ด กับ ยี่สิบ มารวมกันก็ได้นะคะ สิบเจ็ด กับ ยี่สิบ สิบเจ็ด ก็จะเป็น สาม สามสิบเอ็ด หรือไม่ก็บวกแบบ แบบบวกเลข ก็เป็น เก้าสิบเอ็ด อะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ